ครับ ใช่ครับ ก็ อีก 2 วันครับจะถึงวันกดบัตรแล้วครับ ขายเลยครับ <laughs> คอนเสิร์ตก็นุนิว First Concert Dream Catcher ครับ ก็เป็นคอนเสิร์ตเต็มตัวอย่างเป็นทางการครั้งแรกของนุนิวเลยครับ ซึ่งจะเปิดขายบัตรในวันที่ 22 มิถุนายนครับ ก็คอนเสิร์ตเนี่ยจะจัดทั้งหมด 2 วันครับ คือวันที่ 10 กับ 11 สิงหาคมครับ ที่ Impact Arena เมืองทองธานี ส่วนเรื่องวันที่ขายบัตรก็จะเป็นวันที่ 22 มิถุนารอบแรกสำหรับวันที่ 10 สิงหาก็จะเปิดขายตอนเที่ยงตรงครับ ส่วนสำหรับรอบวันที่ 11 สิงหาก็จะเปิดขายตอน 4 โมงเย็นครับ เท่ากับว่าวันที่ 22 นี้อาจจะต้องลุ้นกัน 2 รอบเลยครับ
ความพร้อมก่อนที่จะไปถึงวันกดบัตรตอนนี้ความพร้อมของเราในเรื่องของการเตรียมการเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ ตอนนี้ตื่นเต้นครับ อยู่ในช่วงกำลังตื่นเต้น <laughs> และกำลังจะเข้าสู่ช่วง ฝึกซ้อมอย่างจริงจังครับ ช่วงนี้ก็เพิ่งคุยกันถึงเรื่องเพลง list เพลงกันเสร็จครบเรียบร้อยไม่นานครับ ก็ list เพลงเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็เห็นแบบเห็นหมดแล้วครับว่าเราจะต้องร้องต้องเต้นต้องโชว์เพลงอะไรบ้าง ตอนนี้ก็กำลังรีบจำเนื้อเพลงอยู่ครับ เพราะว่าเพลงเยอะเยอะพอสมควรเลยครับ แล้วก็มีเพลงภาษาต่างประเทศด้วยครับ
อ่าก่อนที่จะไปถึงเรื่องเพลงเห็นมีประกาศเงาของ guest กันไปแล้วหลายคนเลยเออยังไงบ้างคะจบหมดหรือยัง
ใช่ครับ จบหมดหรือยังล่ะครับ ก็ตอนนี้ประกาศ guest ไปประมาณ 3 ท่านแล้ว ใช่ก็เห็นมีแฟนๆเดามาว่า
มีเงาคุ้น
มีคุ้นๆครับมีเดามาบ้างแล้ว ถูกไหมยังไม่บอกครับ <laughs> ยังไม่เฉลยว่าถูกหรือไม่อาจจะผิดก็ได้นะใครจะรู้ครับ ก็ ส่วนของ guest ก็อุ๊ย guest แต่ละท่านบอกเลยครับว่า นุนิวแบบ เลือกด้วยตัวเองเลย แต่ละท่านคือเป็นคนที่นุนิว love ทั้งนั้นเลยครับ เป็นแบบศิลปินบางคนก็บางท่านเป็นแบบศิลปินในตำนานเลยก็มีครับ ใช่ส่วนใหญ่จะguest ที่เลือกมาคือตั้งใจเลือกมากๆ ตั้งใจเลือกให้เหมาะกับ part นั้นๆ part ต่างๆของคอนเสิร์ตแล้วก็เหมาะกับแนวเพลงที่ผมชอบด้วย ครับ
ด้วยความที่มี2วันแสดงว่า guest ก็ อาจจะมีแตกต่างกันไปด้วยหรือเปล่าเพราะว่าอย่างวันนี้สาม
อ๋อมี ครับ
คน
มีแน่นอนเลยครับ1วันจะมี guest กี่ท่านทุกคนต้องรอดูครับแต่ว่าใน2วันของคอนเสิร์ต guest มีท่านที่ไม่ซ้ำกันด้วยเหมือนกันครับ
เห็นบางคนเดาว่าเงาเนาะอยู่คนใกล้ตัวอะไรจะมีแบบเซอร์ไพรส์อีกไหมเอ่ยสำหรับ
อืม
guest
เซอร์ไพรส์เลยเหรอครับ
เพราะจริงๆเราก็คือร่วมงานแล้วก็เป็นที่รักของแบบเยอะคนมากเออ
ก็ ที่เซอร์ไพรส์เลยมีครับมีเหมือนกันมีที่เซอร์
International หรือเปล่าคะ
International ไหมต้องรอดูครับ <laughs> ยังเฉลยไม่ได้ครับ
เอออ่ะเซอร์ไพรส์ยังไงบ้างโอเค
แต่ว่าเซอร์ไพรส์ ทุกคนแบบคาดไม่ถึงแน่นอนครับว่าอุ๊ย มา คอนเสิร์ต นี้ของนุนิวด้วยเหรออย่างนี้ครับขึ้นมาต้องแบบตกใจเลย
แสดงว่าคือคนนี้คือคาดไม่ถึงแบบที่สุด
ใช่ครับคาดไม่ถึงเพราะว่ามันเข็ม
แน่ใจว่าแฟนๆจะไม่มีทางเดาถูก
คิดว่ามีบางท่านที่อาจจะแบบเอ๊ะเอ๊ะอาจจะอะมีอยู่ในใจอยู่แล้วแต่บางท่านคือไม่อยู่ในใจแน่นอนครับ
แล้วอย่างคนที่เซอร์ไพรส์ที่แบบโอ้โหแบบคาดไม่ถึงเลยอะไรเงี้ยมีแว่วๆว่าจะมีใครทายถูกบ้างไหม
อื
แฟนๆมีทายถูก
ม ไม่บอกดีกว่าครับ <laughs> ตอนนี้ยังไม่เห็นนะครับ
อ่ะ เออเราเลือกจากอะไรบ้างคะสำหรับคนที่จะมาเป็น guest ในแต่ละวัน
อืมก็จริงๆแล้วในคอนเสิร์ตเนี่ยจะมีอยู่หลาย part ซึ่งเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับว่าคอนเสิร์ตหนึ่งมันก็ต้องแบบมีทั้งร้องเต้นมีแบบอาจจะมี cute ๆบ้างมีแบบหลายๆรูปแบบซึ่ง guest แต่ละท่านก็คัดเลือกมา ตาม part ที่มีอยู่ในคอนเสิร์ตนั้นเลยครับซึ่งในคอนเสิร์ต มีค่อนข้างหลาย part ด้วย guest ก็ ใช่ก็มีหลายท่านครับ
ด้วยคอนเซปต์เนอะเห็นว่าเป็นแบบ Dream Catcher เป็นเรื่องเกี่ยวกับความฝันอะไรพวกเนี้ยเออมันจะมีทั้งคนในฝันคนในชีวิตจริงอะไรหรือเปล่า
<chuckles> มีทา คนในชีวิตจริงก็มีอยู่แล้วนี่ครับแต่ว่า
เออ
คนในฝันก็มีแต่ว่าจะเป็นฝันแบบไหนครับ <laughs> อาจจะเป็นฝันร้ายก็ได้ฝันร้าย
อันนี้คือมี guest ที่เชิญมาสำหรับฝันร้ายด้วยเหรอ
<laughs> guest ที่เชิญมาต้องรู้สึกยังไง <laughs> มาเป็นในฝันร้าย <laughs> แต่อาจจะไม่อยู่ในฝันร้ายครับอยู่ในฝัน part อื่นครับ
อยากให้เล่าคอนเซปต์ของการที่เราจะเอาแบบความฝันเนอะแล้วมาขึ้น stage อะไรอย่างนี้หน่อยสิคะนุนิวเตรียมอะไรยังไงบ้าง
ก็จริงๆแล้วคอนเซปต์เนี้ยมันเริ่มจาก การที่ผม หาว่าแบบคอนเสิร์ตเนี้ยครั้งแรกของผมมันควรจะเป็นคอนเสิร์ตคอนเซปต์อะไรดีอยากให้เป็นคอนเซปต์ที่แบบคนเข้าถึงง่ายด้วย แล้วก็นึกไปถึงคำว่า dream ครับ รู้สึกว่าคำนี้มันผุดเข้ามาในหัวเป็น dream ความฝันซึ่งผมรู้สึกว่าความฝันน่ะมัน relate กับคนทุกคนได้หมดเลยเพราะว่าทุกคนล้วนมีความฝันอยู่แล้ว อาจจะหมายถึงแบบฝันตอนที่เรานอนหลับฝันไปทำนู่นทำนี่บินได้หรือว่าฝันแบบอลังการเลยหรือว่าจะหมายถึงความฝันที่เด็กคนนึงอ่ะมีความฝันอยากจะทำความฝันนั้นให้เป็นจริงซึ่งของผมก็จะเป็นเหมือน การรวมเอาทั้งสองอย่างนี้มารวมกันเลยเพราะว่าการมีคอนเสิร์ตใหญ่คอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรก ก็เป็นความฝันของผมเหมือนกันแล้วซึ่งในธีมคอนเสิร์ตในคอนอย่างนี้ก็จะมีแบบฝันหลาย part บาง part อาจจะแบบห้อยโหนลงมาด้วยอะไรอย่างนี้ครับ
อ่า คือคอนเสิร์ตใหญ่คือใหญ่มากเลยใน Impact แล้ว2วันด้วยครั้งแรกอันนี้คือเป็นฝันที่ใหญ่แค่ไหนสำหรับนุนิวคะที่ในที่สุดฝันนี้จะเป็นจริงแล้ว
ใหญ่มากเลยครับแบบไม่คิดว่าภายใน ระยะเวลาแค่จริงๆผมเพิ่งเข้าวงการมาแค่3ปีกว่าๆเองแล้วก็เพิ่งทำงานเริ่มทำงานจริงจังประมาณ2ปีนิดๆครับซึ่ง ถือว่าเร็วเร็วมากๆสำหรับผมเลยที่แบบอุ๊ยอยู่ดีๆก็มีโอกาสได้ขึ้นคอนเสิร์ตเดี่ยวที่ Impact เลย ซึ่งการขึ้นคอนเสิร์ตที่ Impact ผมคิดว่าเป็นแบบ เป็น goal ที่ ค่อนข้างยิ่งใหญ่สำหรับศิลปินหลายๆท่านมากๆเลยครับและในวันนี้เราได้รับโอกาสจากทางค่ายด้วยทาง DMD Music ทางค่ายดูมันดีครับก็ จะทำให้เต็มที่ผมก็ยังไม่รู้ว่าในวันนั้นน่ะเราจะทำออกมาได้เป็นยังไงแต่ว่าสำหรับวันนี้จะตั้งใจฝึกซ้อมให้เต็มที่เพื่อไม่ให้ แฟนๆหรือว่าคนที่มาดูคอนเสิร์ตเขารู้สึกว่าไม่คุ้มค่าบัตรเลยหรือว่าผิดหวังอย่างนี้ครับก็จะทำให้เต็มที่เลย
อยากให้แฟนๆแบบว่ามาร่วมฝันกับเราแค่ไหนคะนุนิว ฝันแรกที่แบบฝันยิ่งใหญ่ที่กำลังจะเป็นจริงครั้งนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยากให้มาฝัน
มาร่วมฝันครั้งนี้แฟนๆเนาะที่แบบเดี๋ยวจะต้องมาร่วมเขาเรียกว่าอะไรนะแย่งชิงที่จะมาร่วมฝันกับนุนิวแล้ว
มา <laughs> ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้แฟนๆครับแล้วก็อยากบอกทุกคนว่าใครที่กำลังเตรียมตัวกดบัตรคอนเสิร์ตนุนิวอยู่นะครับขอให้กดได้ตามที่หวังทุกท่านเลยครับแล้วเรามาเข้าไปสู่ความฝันอันสวยงามและไม่สวยงามด้วยกันในคอนเสิร์ตนุนิวครับครั้งแรกพร้อมกันก็อวยพรเลยครับขอให้ทุกคนกดได้นะเพียงๆครับ
มีสักมนต์มีสักคาถาไหมเห็นแบบว่าหลายๆคนเริ่มไปแบบมูแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ากลัวจะไม่ได้
เป่า จริงๆทางค่ายมีการโปรโมทแบบว่า
ให้ไปมูที่ไหนบ้าง
list มาเลยนะครับว่าเป็นให้ไปมูที่ไหนบ้างวัดไหนบ้างก็ แล้วแต่คนศรัทธาเลยครับ <laughs> บางคนอาจจะไม่ใช่สายมูแต่ไม่ใช่สายมูก็กดได้เหมือนกันครับก็ ผมก็ เข้าใจนะเข้าใจแฟนๆว่า moment การกดบัตรอะมันเครียดเหมือนกันเพราะว่า ถ้าเกิดผมมันก็มีไอดอลอยู่แล้วแหละมีศิลปินที่เราอยากจะไปดูคอนเสิร์ตด้วยแล้วถ้า เราอยู่ในวินาทีที่เราต้องมานั่งกดบัตรด้วยอย่างเงี้ยเราก็เครียดเหมือนกันอุ๊ยถ้ามันไม่ได้เราจะทำยังไงล่ะเราก็จะไม่ได้ไปดูอ่ะ ก็บอกแฟนๆว่าอย่าเครียดมากนะครับถ้าเกิด ได้ก็ยินดีด้วยแต่ถ้าไม่ได้ยังมีแบบ live stream นะแต่ก็ขอให้ได้ทุกคนครับ
นึกว่าจะเพิ่มอีกรอบหนึ่ง
เพิ่มอีกเป็น3รอบเหรอครับ <laughs> จะมีใครมาดูไหมครับ
อ่ะสมมุติว่าแบบโซเอาภายในตืดๆหลักวินาทีอะไรอย่างนี้เลยอะไรเงี้ย จะทำอะไร
จะทำอะไรล่ะครับ อันนี้คิด จะโซเอา ถ้าโซ อุ๊ยไม่ได้คิดเผื่อไว้เลยอะครับ
ต้องคิดนะ
<laughs> ผมไม่รู้ว่ามันจะ
นี่คือศึกระดับชาตินะนิว
ผมไม่รู้ว่าจะโซเอาภายในกี่วันน่ะแต่ถ้า
ไม่น่าจะเป็นหลักวันนะนี่ว่าน่าเป็นกี่วิหรือกี่นาที
อุ๊ยมันจะขนาดนั้นเลยเหรอครับ
อ่ะถ้าเป็นอย่างนั้น
ผมว่าวันหนึ่งอ่ะไม่รู้เหมือนกันครับแต่ถ้าหมดก็จะดีใจมากครับแต่ถ้าไม่หมดถ้าหมด ก็จะกรี๊ดครับ <laughs> กรี๊ดเลยกรี๊ดอยู่คนเดียวครับแต่ไม่ได้กรี๊ดให้คนอื่นดูนะ
อ่ะแล้วแฟนจะรู้ได้ไงว่าหนูกรีดอะไรอย่างงี้
ผมต้องกรี๊ดลงโซเชียลไหมครับ <laughs> อุ้ยแต่ก็ถ้ามันหมดเร็ว ก็จะดีใจครับได้ความดีใจทุกคนจะได้เห็นความดีใจของนุนิวครับ
อ่ะแล้วมีแบบคนใกล้ตัวที่เขาบอกไหมว่าเอ้ยเดี๋ยวเขาจะไปแย่งชิงบัตรด้วยแย่งกดบัตรด้วยอะไรอย่างงี้
ใครนะครับ
เอ้คนใกล้ตัวไม่รู้มีใครว่าเอออะไรอย่างงี้
อ๋อคนใกล้ตัวผมว่าจะไป อืม ส่วนใหญ่คนใกล้ตัวก็ได้ไป ฟรีอยู่แล้วนะครับ
อ่ะใครจะไปรู้ก็อาจจะไปแย่งชิง
<laughs> คนใกล้ตัว
กดบัตรเพราะว่าคอนเสิร์ตครั้งแรกเลยนะ
คนไหนนะ ถ้าคนนั้นก็ เขาเป็นสปอนเซอร์อยู่แล้วครับ เขาไม่น่าจะต้องแย่ง
เขารอดตัวใช่ไหมเขาไม่ต้องแย่ง
เขาไม่ต้องแย่งครับ <laughs> ใช่ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ก็ตามเขาก็ได้บัตรอยู่ดีครับ
เออ
ไม่ต้องมีบัตรด้วยครับเพราะว่าเขาต้องมาขึ้นเวทีกับผมครับ
อุ๊ยเฉลยแล้วเหรอ
<laughs> ทุกคนก็น่าจะรู้ <laughs> ทุกคนคิดว่าทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วแหละครับ
อ่า
<laughs> ใช่ครับ
อันนี้จีบนานไหมคะเคสคนนี้
คนนี้จีบนานไหมล่ะครับก็จริงๆ guest ท่านเนี้ยเขาเอ่ยปากบอกว่าจริงๆแล้ว เขา
เสนอตัวเลย
อยากนั่งดูครับ
อ๋อ
จริงๆเขาบอกว่าอยากนั่งดูมากกว่าครับจริงๆเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาขึ้นเวทีด้วยมาเป็น guest ด้วยอย่างเงี้ยครับเขาจะไม่ได้
เก็บ
เก็บ
ข้าว
memory เก็บความทรงจำทั้งหมดทั้งคอนเสิร์ตอย่างเงี้ยครับเพราะว่าถ้าเป็น guest ก็ต้องมาเตรียมตัวอยู่ข้างหลังด้วยกันก็จะไม่ได้เห็นแบบภาพรวมท่านนี้ก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วเขาอยากเป็นคนนั่งดูครับแต่ว่า
เขาแอบสั่งทำป้ายไฟพิเศษหรือเปล่าวันนั้นอะไรอย่างเงี้ยเออถ้าเขาต้องขึ้นเวทีด้วยให้เขาหิ้วป้ายไฟขึ้นเวทีได้
วันนี้ไม่รู้เหมือนกันครับ ขึ้น เอาป้ายไฟขึ้นเวทีเหรอครับ ก็ถ้าทำมาก็จะอึ้งครับจะอึ้งเลย แค่อึ้งเลยครับ
แต่อึ้ง
<laughs> แค่อึ้ง
โอเคไหนๆก็อีก2 วันเนาะ
ครับ
จะแบบถึงวันที่เขาเรียกว่าน่าจะต้องแย่งชิงกันด้วยไฟอะไรเงี้ยอยากจะให้ เอาสามคำดีกว่าสามคำนั้นสำหรับคนที่เตรียมจะกดบัตรเนี่ยให้อะไรสำหรับสามคำนี้
อืม สามคำล่ะครับ คิดติ๊กตอกติ๊กตอก
เดี๋ยวนี้มีท่าเอะตลอดนะเอ๊ะ
<laughs> ติ๊กตอก คิดไม่ผิด
เออ
ครับ สำหรับคนที่จะมานะครับคิดไม่ผิดเลยครับเพราะว่าคุ้มแน่นอนไม่เสียดายค่าบัตรแน่นอนครับ
โอเคค่ะสุดท้ายนะคะเชิญชวนอีกสักรอบแล้วกันค่ะเพราะว่าอีก2 วันกดบัตรแล้วก็ 10 กับ 11 เนาะมาเจอกันที่คอนเสิร์ต 10 กับ 11 สิงหา
ครับ ก็ขอเชิญชวนอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ นุนิว First Concert Dream Catcher นะครับ จะจัดขึ้นในวันที่ 10 กับ 11 สิงหาคมนะครับ ที่ Impact Arena เมืองทองธานี จัดทั้งหมด 2 รอบครับ 2 วันครับ แล้วก็จะเริ่มกดบัตรวันที่ 22 มิถุนายนนี้สำหรับรอบแรกนะครับ วันที่ 10 สิงหาคมจะกดเวลาเที่ยงตรงครับ ส่วนรอบที่ 2 วันที่ 11 สิงหาคมจะกดเวลา 4 โมงเย็นครับผมวันที่ 22 มิถุนายนนะเหลือเวลาอีกแค่ 2 วันเท่านั้นครับก็จะเริ่มกดบัตรแล้ว อยากชวนทุกคนมาดูคอนเสิร์ตนี้เยอะๆนะครับเพราะว่าเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกของนุนิวด้วย ก็ จะทำให้เต็มที่เลยครับ แล้วก็รับรองว่ายิ่งใหญ่อลังการแน่นอน มีแนวเพลงที่ทุกคนชื่นชอบ เยอะแยะมากมายแน่นอนครับ list เพลงที่ list มาก็ มีความหลากหลาย มีความแตกต่างกันด้วยครับ ไม่จำเจแน่นอนครับ แล้วก็ใน 2 วันเนี่ยมี guest ที่ไม่ซ้ำด้วย แล้วก็เพลงที่ไม่ซ้ำอยู่เยอะพอสมควรเลยครับ บอกเลยว่าพลาดไม่ได้ทั้ง 2 วันเลย ครับ
โอเคเอาสุดท้ายขอท่าความฝันของนุนิวหน่อยค่ะ
ถ้าความฝันล่ะครับเอาแบบยิ่งใหญ่ไหมครับ
ยิ่งใหญ่
ยิ่งใหญ่เลยล่ะครับ ถ้าความฝัน แบบยิ่งใหญ่ขนาดไหน
ยิ่งใหญ่สำหรับคอนเสิร์ตแรกของนุนิวเนาะ
อุ้ย ความฝันปกติเขาก็จะนอนฝันอย่างนี้ใช่ไหมครับ อื
อันนี้คือท่านอนนะแต่ถ้าฝันของหนูเป็นยังไง
ม ฝันแบบยิ่งใหญ่ อย่างนี้ไหมครับ
โอเคท่าความฝัน
<laughs> นอนแล้วก็ฝัน
เออ
อืม มือ คนดูเขาจะงงไหมครับว่าผมทำท่าอะไร
เออแต่เขาให้เขาไปเดาแล้วก็ไปเจอกันในคอนเสิร์ตจะได้เห็น
นี่
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
insert ก่อน insert แบบไม่มีไมค์ไหม